ใช่แฮกได้หมด
แต่ถ้าเกิดว่าโดนไอ้เหี้ยนั่นน่ะถ้าโดนหุ่นเนี่ยชื่ออะไรนะมอสซี่ยึดมอสซี่ก็เอาไปแฮ็กเคมอเราได้ด้วย
หืม <laughs>
ชั้นไหนอ่ะ
ชั้นสองครับ
ชั้นบนแหละชั้นบน
Your drone has found a bomb.
ห้องไหนวะข้างบน
ห้องนั้นไงที่มันปิดไอ้นั่นน่ะ
อืมห้องนอนห้องนอน
อ๋อจำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
<coughs>
ด่านมันเปลี่ยนไง
เฮ้ย
Ten seconds.
อีตัวใหม่สัตว์
Five seconds.
เปลี่ยนตัวก็ได้ไอ้แล้วแต่
แฮก
ไม่ทัน
เหี้ย
แกดเจ็ตตัวใหม่
ไม่ทัน
มันจะเป็นยังไงวะอยากเห็นว่ะ
Bomb location and defuse it.
พังกูแฮกแล้ว
พังเหรอ
พังมันไม่ติด
โคตรเหี้ย
โอ้อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
น่าเบื่อจังเลย
กูใส่เหมือนมึงเลยเลย
เออ
อืมเดี๋ยวเพิ่งยิงหมดเลยจะฝังระเบิดก่อน
ต่างชั้นบนเปิด <coughs>
ยิงกล้องกันยัง
น่าจะยิงแล้วตัวหนึ่ง <coughs>
มีคน ชั้นสองมีคน
เอ่อห้องเล็กห้องเล็กความห้องเล็ก
สมุด
อือฮึ
มักมักหนึ่ง น่าจะไม่เห็นหรอกไม่เป็นไร
ไม่เห็นไม่เห็น เดี๋ยวก่อนนะ มาร์กหนึ่งอ๋อ เห็นละ
เฮ้ยไม่พังว่ะกว่า
ตาย
ไม่พังไม่พังเข้าใจผิดเออไม่พังไม่พัง
พังเหรอ เออเอาแล้ว
นี่ไงมายิงทิ้งมายิงทิ้งไอ้เหี้ย
ชั้นบนเหรอ
ชั้นบนพี่
เฮ้ยช้าแล้วช้าแล้วไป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 
อุ้ยเหี้ยเกือบตายเหี้ย
อีกฟอสนะ
เปลี่ยนจุดเลยเปลี่ยนจุดเลย
อยู่ไหนวะความมันเห็นแล้วก็เห็นตรงไหน
ในรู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 
อ๋อตายแล้วนี่
เฮ้ยหนึ่งนาทีเฮ้ยหนึ่งนาทีโหวัยรุ่นดูกล้องเดียวเลย
ไอ้เหี้ย
เออแตก ก็คือไอ้หุ่นตัวเนี้ยมันจะแฮ็กได้มันจะไม่ได้แฮ็กทันทีนะ มันจะต้องกดแฮ็กแล้วมันต้องรอประมาณสองสามวิ เพื่อให้แฮ็กเสร็จ
อันนึงเดี๋ยวพี่เจาะพี่เจาะพี่เจาะ
Reloading ammo.
เวลาให้สิบวินะจ๊ะ
โอ้ย โอ้ยบันไดบันไดสองคนเลย ซ้ายบันไดบันไดชั้นหนึ่งอ่ะ อ้าว
หมด
อุ้ย
อ้าวเอาเฮีย
Op four
เออ
อะไรวะเอา
eliminated.
อะไรวะ
พร้อมใจกันคิวไอ้สัตว์เนี่ยพร้อมใจกันคิววินาทีสุดท้ายหมดเลยสัตว์เอื้อแตก
คนละหนึ่งเลย ทำทริคกันเลย
โอ้โหแม่งมันทำทริกว่ะ
อืม
เฮ้ยบอมอยู่กูได้ไงวะเนี่ย
ใครเล่นโดนนะข้างนอก
ตรงนู้นมีพริกปะเนี่ย
เฮีย
ระวังระวัง
อ๋อไอ้กูเห็นนะกูเห็นข้างหลังนะ
ไอ้เหี้ย
ไม่คุบไม่ทุบ ถือแล้วโยน
ไม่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 เอ้ยหลังหืม
ระเบิด
ตรงไหนอยู่ไหนอ่ะ
ทางเดิน
แตก
ทางเดินอยู่แถวห้องครัวนู่นน่ะ
ขวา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 คนหนึ่ง ข้างหน้าคนข้างหน้านั่นแหละ
แถวห้องครัวน่ะมันเดินไปทางนู่น
ไอ้กวางอยู่ไหนวะ ข้างล่างไม่แน่ใจแต่โดนซ้ายกูโดนซ้าย จากห้องครัวหลังมึงอะ พังแล้ว
ดูกล้อง
กล้องตัวไหนเอ่ย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
<coughs>
โอ้ยเหี้ย
รอก่อนแป๊บนึงพี่ ไอ้กวางดักข้างบนให้ กวางไปไหนวะกวางฝังระเบิดเลยกวาง ซ้ายซ้ายซ้าย เออฝังเลย
ไม่โดน
ใจเย็นเย็นเย็น
โอ้ยเอาดิ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนไหว
หลังอือ
ไอ้เหี้ยหลังกู
เฮ้ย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 ผีปะเนี่ย
โห
เข้าไม่ได้แล้วทางนั้นอะเปลี่ยนทาง
เอ้ยเหี้ยกวาโดนหัวสัตว์เอ้ย เป็นทางเลยพี่
โดนโดนโดนเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยยิง
แม่ง คลิกยิงก่อนไอ้สัตว์
ขวาอีกพี่ เอาเพิ่มล็อกมือมา อืม อืม
ล่าง
เฮ้ย บันได
Down to one friendly.
บันไดล่างพี่
โอ้
อือ
Have been eliminated.
โหเหี้ย
ลูกซอง
เอ้าทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ
<chuckles> เหมือนผมเลย <chuckles>
ยิ่งอัปเดตยิ่งแปลก
ใช่ที่เราเล่นรอบแตก
อ๋อโอเค
อยู่งี้ฟอสปิงเลยเหลือง
เข้ายังมีใครเข้ายังเดี๋ยวจะกดให้
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอา
มุมดีจัด
ไปก่อนหนึ่ง
แม่งเอ้ยโดนกด
กดแล้วหนึ่งที
ไอ้นี่มาถึงก็รีบกลับเลยสัตว์ลืมปิดไฟที่บ้านเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่ง มุมแม่งดีกว่า
เนี่ยไอ้ด่านเนี่ยกูโคตรชอบเอ้ยกูโคตรเกลียดเวลาบุกเลยเนี่ยไอ้พวกประมาณแบบนี้แหละ
มันยังมองอยู่ที่เดิมอยู่
ไอ้ประมาณแบบนี้แหละโคตร
ดูให้
ปิ๊งเหลืองมีคนปิ๊งเหลืองมีคน
เกลียดเลย
มันยังมองที่เดิมอยู่พี่มองข้างล่างอยู่
ใช่
แม่งเห็นละ กล้อง
Bomb has been located.
กูมีกล้องอยู่
เหี้ยแม่งดักบันไดกู
เฮ้ย
โดดเข้าหน้าต่างก็ระวังพื้นด้วยล่ะมันมีฟลอส
ดูตรงนี้ให้หน่อยดิ
ไม่มีกล้องแล้วพี่
โอ้โห
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ทางพี่ไม่มีกล้องแล้ว
มีคนมีคนมีคนตรงนี้มีคน
มีเสียงเดินอยู่เนี่ย
เข้าห้องนี้พี่อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้
แถวทางเดินของห้องนั้นน่ะ
ได้ยินเสียงอยู่ เสียงมันขยับมาจากห้องนี้
ป้อมอยู่ใครวะ โอ้ยอี
เฮ้ย
อยู่ดีกว่าอยู่ดีกว่า
เหี้ยเอ้ย
ไอ้กวางแล้วมองตายนะ
Op four last operator standing.
เฝ้ากล้องนี่ไว้เฝ้ากล้องไว้
<coughs> ฟอสอยู่แถวเดิมอ่ะ
วางวางวาง
เฮ้ยมันไปตรงตรงตรงทางประตูอ่ะ
วางวางคนนึงดิ
ตรง mark ตรง mark ตรง mark ประตู mark
ประตูประตูใหญ่ประตูใหญ่
หน้าต่างปะ
เห็นอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ประตูประตูประตูใหญ่
ตัวใหญ่อะ
Defuser is active, protected at all costs.
มาหน้าต่างด้วยพี่
ดักมุมไว้มันโดนกดดันแล้ว
หน้าต่างนี่ว่ะ
กูไปข้างนอกอ่ะ
เออโอ้โหแสบ
อืมมองข้างนอก
Eliminated.
หายเหี้ยโคตรแสบเลยแต่
ว่าแล้วหน้าต่าง
อ้าวเสียงหายอีกแล้ว
เด็กว่ามาร์คเด็ก
เออ
เอออะไรวะเนี่ย
Secure the bomb.
ไม่ต้องมีก็ได้นะอย่างเงี้ยหรือมีก็ได้เหี้ย เน้นหา
ไอสัตว์ฟุ้งฟริ้ง ฟุ้งฟริ้งเลยไอ้สัตว์
เน้นแบลเน้นแบล
ไอ้เหี้ยประเด็นคือการ์ดแม่งต้องแบบเป็นไอ้พวกนั้นด้วยไงไอ้นั่น battle pass กับพวกเสียตังค์ไงสัตว์ มันจะเหนื่อยตรงนี้แหละ
Be advised, Op four has found a bomb.
ใครมาร์กวะ
mark เช็คไอ้สัตว์
<laughs> ผมเพื่อนปะวะ
มันก็ต้องเห็นขอบอยู่ว่าถ้าของ เพื่อนอะไรเงี้ย
Ten seconds left.
เฮ้ยเขาโปรดโคตรเร็วเนี่ยผมโคตรชอบอ่ะ
Five seconds to insertion.
อ๋อก็เลยเอาลำกล้องออกกันนะใช่ไหม
ใช่ผมเวลาผมเล็งผมเล็งแค่ไอ้ จุดขาว
Op four has located a bomb.
อืม
Be ready for hostile action.
เวลาเข้าก็ ยิงมันก็พอดีเป๊ะ
มันจะได้ไม่ดีนะ
ประมาณนั้น
แมตช์นี้ใครโดนแบนบ้างนะ
เนี่ยพี่ฝั่งขวาจะเข้าโดนแบนไปแล้วเฮ้ยเข้าเร็ว
อ่า เย่ไม่มีทำติด
ระวัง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 
มันมีเสียงปืน
เฮ้ยหน้าต่าง โดนเจาะ ดูหน้าต่างกันหน่อยดิ
หน้าต่างเลขไหนอ่ะสามเหรอ
หน้าต่างเบอร์สามเพื่อน เปียโนมีคนดูไหมเนี่ย
อ่าอ่า หน้าต่างเบอร์สาม
เปียโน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 
คัสเซิล
เปียโนเข้า อยู่หน้าต่างเปียโนอะ
โอเคโอเคดู
เข้าแล้วนี่หว่า
ห้องวายบันไดฝั่งห้องวาย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเบอร์หนึ่งเข้ามาแล้ว
เปียโนเข้าเปียโนเข้า
ดูกระบิ
เปียโนโดนมาดูแล้ว
ไหน
ดูกระบิดูกระบิ
เปียโนตายหนึ่ง
โรบิเข้าแล้ว
ดูดูดูหน่อยมาช่วยหน่อย
เข้าแล้วโรบิเข้าแล้วนะห้อง
อยู่ไหนอ่ะ
เป็นโน
โอ้โห
เป็นโนดูกระบิ
เออแป๊บนึงเลย
จัดเอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนยิงตาย
Piano, piano.
เปโนมันนอนอยู่อ่ะ ฮัลโหล
เป็นไง
หมาล่าเหรอหมาล่า มีอะไรวะ
On your left, on your left. Bonzi.
หมาล่า หมาล่าที่ไหนอะ
ระวังบันไดไอ้ระวังบันได
ไม่ได้ไหนวะ
ที่บ้านเราเหรอ
สองข้างเลยสอง เอส เอส
เอาเอามีสามชั้นเลย
เอสซ้ายหรือขวาซ้าย
ตัด
สามชั้นสิบไม้อะ
เฮ้ย
เอ้ยมึงจะมาเล่น
เออ
แม่ง
มือถือ
เออเออ
จังหวะ
เฮีย
เอาแค่เนี้ย
จังหวะไม่ดี
ไป
โอ
Door, door.
เจ๊ม้เอาไหมหมาล่าไม่เอาเอาแค่นี้แหละ
ย
ตายพี่พี่หนึ่ง
เฮีย
อืมอืม
ไอ้ดูกล้องเมื่อกี้ไว้
ไปกินพรุ่งนี้ตอนเช้า อืม อืม
ขวาใกล้ๆ
ได้กินได้
โอ้ยหืมไม่ใกล้เลย
Fifteen seconds.
ใครอยู่ใคร
เออ
เยอะ
ก็ตาย
Friendlies were eliminated.
สองเท่า
ผิดจังหวะไปหน่อย
เชี่ย
ไอ้ไม่น่ายกมือถือขึ้นดูเลยเฮีย
เออ
ต้องลดเสียงมันพูดแล้ว
จะ
โคตรดัง
ใช่มันอาบน้ำ
ปวดหัวเลยเฮีย
Protect the bombs.
อืมมันอืมนี่
เออ I'm sorry I'm sorry
ก็เอ็ดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันที่ยังไม่ได้บอกตอนระหว่างที่เราไปปรับกัปตันและกำลังจัดห้องตอนที่เกมยังไม่ทันเริ่มอะตรงเนี้ยเรายิงกันเองได้มันปรับแล้วเลือดไม่ลด เอาไว้ป้องกันปัญหาเวลาโดนล่อให้ยิงหัวกันเอง
Ten seconds remaining.
ปกติมันก็ยิงได้ไม่ใช่เหรอวะ
ปกติยิงได้แต่ตอน นี้ยิงไม่ได้แล้ว
Five seconds left.
เออลืมพีคไม่ทัน
อ๋อ
Op four has yet to locate a bomb.
เนี่ยตรงนี้ เห็นป่ะด้านซ้ายด้านขวามันจะเขียนยิงกันเองได้แล้ว
Stay clear of A D S line of fire. A D S active in the sector.
เอ้ยลงรถป่ะ
ไม่แน่ใจกำลังไปดู ดูกล้องเลยไหมล่ะ เช็คให้
Op four located a bomb. Protect it.
เฮ้ยมันเจอบอมเราได้ไง
มีโดรน
ไม่รู้ว่าไม่เห็นเลย กล้องตัวยังไม่แตก
แปลกอะ
เฮ้ยกล้องโดนแฮ็ก
เฮ้ยหลังเข้า
เอ้ยบันบันซี่ตายแล้วไอ้เหี้ย
มาตีแล้วมาตีแล้วนี้ช่วยหน่อย
Bang bang.
มุมดีเกิน
ไม่ไหวก็ไม่ต้องสู้ไว้แค่กดดันไว้ก็พอ
หลังเข้า
รักษาชีวิตไว้ได้ไอเป็นตัวลม
ข้างหลังมีคนดูปะเนี่ยโอ้โห
พยายามอย่าตาย
ข้างบนหัวเข้าแล้วนะเออฟิว
บีไม่มีคนดูนะระวังนะ
ล็อกจังหวะตูม
ไม่ใช่ฟิวนี่หว่า
แต่มันต้องมีอะฟิวอะด่านเนี้ยเวลาเริ่มใต้ดินมันชอบมีอยู่แล้วไม่มีเนี่ยแปลก
มันคือ เงียบเกินแล้ววะ
คิดไว้ก่อนว่ามีอะ
มีสองคน
เออ
มีคนหนึ่งเหลือ
คนอยู่ไหนอะ
ข้างล่าง
อยู่ใช่ไหม
ลงรถมีคนหนึ่ง
ไม่เห็นเงาไอ้เหี้ยลุงนะ
เอ้ยบอมอยู่นี่บอมโอ้ยกูโดนอะไรเฮ้ยเข้าแล้วโนคิบิมันต้องไปเอาบอมบอมอยู่ที่ไอ้อะ
ไม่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 
อ้าวไอ้ออกมาแล้วนี่หว่า
ไอ้มันเดินมาแล้ว ไอ้มันออกมาแล้ว
ข้างหลังเหรอ
แพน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 
เออ
One friendly operator remaining.
ข้างหลัง
ห้องวายห้องวายไอ้ห้องวาย
หน้าต่างไม่รู้
Side.
มันแทนไปแล้ว
เหี้ยโลก
Side side.
เพื่อนมารู้ตำแหน่งนะ
ห้องวายห้องวาย
มันรู้ตำแหน่งไอ้นะ
โอ้โหเร็ว
โอ้โหนิดเดียว
แม่งวิ่งมาเลย
กว่า
All
แม่ดินเสียงโซ่มั้ง
เร็วกว่าอีก
เสียงโซ่เสียงโซ่ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วโดนหน้าพอดีเลยฉัด
แม่งเอ้ย
Secure the area. Keep the bombs protected.
I S G's ready. Ready to box.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Anybody need a shake? Mister
มาแล้วมาแล้ว <coughs>
Down to ten seconds.
ไม่เกี่ยวเข้าหลังเลยนะ
อืม
เฉยมึงมีลูกซองเปล่าวะ
เข้า กลางกับหลังอ่ะเข้ากลางกับหลังอ่ะ
แม่งเอ้ยลูกซอง
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
ตัวสปอต โดนแม่งอยู่ตอนนี้
เออสวยมากเพื่อนเอ้ย
เฮ้ยโหดว่ะ
แค้น
มันเข้ากลางกับหลัง
ประตู
มันเข้าเข้าเร็วอ่ะเข้ากลางเร็ว
ฝั่งนี้เงียบกิ๊บ
ไอมาวะ
โอ้ข้างนอกข้างนอกข้างนอกนอกตึก หน้าประตูนอก
เงียบเงียบเงียบ
ใครวะไอ้นี่หว่า มีโดนที่โดนไว้อ่ะ กลางไม่น่ามีวะน่าจะมาจากข้างหลังหมดเลย
ลงรถลงรถลงรถ
กำลังไป
ลงรถด้านหลังเหรอ
เฮ้ยลามันรอไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
บันไดซ้าย
เฮ้ย
มันรอมันรอไอ้เหี้ย
อะไรวะ
โดนคู่เลยสัตว์
พอแล้ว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 
โอ้โหประตูด้วย
ไป
ตายคู่เลยตายอีกตัวนึง มันรอ
แปลกๆแล้วอะไรกันเนี่ย
อยู่ข้างล่างพี่ พี่อาร์มอยู่ข้างล่างลงรถอ่าบันไดบันไดบันไดข้างหลัง
พี่อ้อมไปดีกว่า
อืมโอเค
มันอยู่บันได ไอ้เหี้ยแม่งแบบเดินไปสามคนแม่ง
โดนหลังล้วง
Backside.
อีกตัวนึง ปีดอีกตัว
รอรออีก
ลงรถลงรถ
รอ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 
เฮ้ย
เลยเต็มเลย
รอเลย
Down to fifteen seconds.
ดูกล้องตัวนึงดิกล้องหลังพี่ก่อน
ดูบันไดไว้ก็ได้
ten seconds to go.
ไม่น่าอ้อมนะ
เออไม่อ้อมนี่แหละ ไม่อ้อมหรอก
อ่าเรียบร้อยแกเจ็ตผมมีประโยชน์
One friendly operator remaining.
Playtime playtime playtime.
เออ
It has been
เดี๋ยวแม่งรีบปล่อยเลยสัตว์ รีบปล่อยเลยเฮีย
ดุเดือด
คิดจะมาปราบกันง่ายๆอย่างนี้โอ้โหไอ้ที่จังหวะเมื่อกี้ตายสามอะเฮียจัดเลย
Secure the area. Keep the bombs protected.
จำไม่ได้
มันจะมีตัวหนึ่งจำไม่ได้แล้วน่าจะผู้หญิงมั้ง จำได้ว่าตัวผู้หญิงอะปืนกากเลยอะ
Got to reload.
Down to ten seconds. Device activated. Five seconds left.
Explosive ordnance is ready.
Device set. Increase surveillance on bombs. Op four has a defuser.
Vulcan is ready. Use it as you have to. Vulcan is up.
เฮ้ยเข้าเร็วปะเนี่ยระวังนะ
อยู่ ลงรถทางเดินลงรถปะ
ฟิวฟิว ยิงหน่อย
ไอ้เหี้ยทางเดินลงรถมีคน
เรียบร้อยมาแล้วมามามา หน้าต่างแตกหมดแล้ว เปียโนแตกแล้วก็หน้าต่างห้องนอน
ห้องสนุกไอ้
จะวางเคมออยู่ เดี๋ยวยิงไม่ตายอะไรแบบเนี้ย
ห้องสนุกระวังนะ
Op four found a bomb. You must defend it.
ฮัลโหล
ครับ
อ่าโอเค
เอาเปียโนไม่รู้นะระวังนะ
โนมี
เหมือนมีคนโดดเปียโน
มีคนเดินเปียโนเล่นอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวไปไม่ได้ติดหน้าต่างอะ
ห้องก่อนเปียโน
อ๋อหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
ห้องก่อน
หายโดนสองสองทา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 ง
ไอ้ต้องช่วยละ
เออ
One more outside, one more outside.
ดูนี้ดูนี้
อืมเคมอ
ข้างนอกเพื่อนข้างนอก
พี่อาร์มห้องเชื่อมทางเชื่อมประตูขวาพี่อาร์มอะระวังรู
นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเคโอเคอุ้ยโอ้หน้าต่างขวาเปียโนเข้าแล้วเข้าแล้วอยู่หลังเปียโน
On your left, on your left, go.
ไอ้เดินมาเคลียร์ไอ้เดินมาเคลียร์
เนี่ย
เปียโนเปียโน
เดี๋ยวยิงไปโดน
ต่างกันจะ
Piano, piano.
อยู่ไหนไอ้
มันอยู่ใต้
โอ้ยเหี้ย
นอนอยู่นอนอยู่เปียโนเนี่ยใต้เปียโนเนี่ยใต้เปียโนเนี่ย
ห้องน้ำ
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
Last operator
B side, B side.
เนี่ยเนี่ยตรง
B side, B side.
Down to fifteen seconds.
เนี่ยเลขสี่
สี่เป็นสี่
ห้องเชื่อมห้องเชื่อม
Wait for plant, wait for plant.
รู้รู้รู้
โอ้โห เหี้ยอะไรวะ
Mission failed.
มันไม่ตายเหรอวะไอ้เหี้ยเหลือเหลือกระจึงเดียวกูสับปืน
โอ้โห
เออดึงได้เหลือเดือนนิดเดียว
นิดเดียวเองจริงไอ้เหี้ยปืนฝั่งปืนฝั่งรับมันเบากว่าฝั่งบุกไงไอ้เหี้ย
น่าสับปืนเลยมีลงข้างล่างล่างไปได้อยู่
เข้ากลาง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงสายลงไอ้สายลงตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
โทร
ที่ปิ๊งเลยที่ปิ๊งเลย
โทรละ
สวย
Op four last
ไอ้รอไอ้รอรอเดี๋ยวหาให้แป๊บนึง
หลัง
เออ
โอ้ย
อ่า
เล่นโดนอย่างเดียวแม่งยิงเร็วเหลือเกิน
เอาละครับ รอบตัดสินศึกสุดท้ายดื้อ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 
เอาเป็นเพลง
Secure the bombs.
ผมปิดหน้าต่างก่อนเลยอะเข้ามาอืมอ่าอ่าอ่า Drone dead on.
โอ้ยโดนเย็ดเอาหุ่นตัวนึงเก็บไว้ที่เปียโนดีไหม
เอาตรงนั้นเป็นดูมาวะ
ถ้าแม่งชอบบุกเปียโนเอาหุ่นดักเปียโนแม่งเลยกวนตีนนักไอ้เหี้ย
วางไงเดีย
เอ่อหามุมวางขึ้นไปตรง
Bomb locations are secure.
แม่งเอ้ยดูได้เหี้ย
ทันไหมเนี่ย
ไม่น่าทันเลย
Op four found a bomb.
เหี้ยไม่ตาย
ครับครับครับ
เหมือนเจ็บปะเจ็บหนักอะ
เอาไม่เป็นไร น่าจะโดนอยู่แต่ไม่เป็นไรเอาแค่นั้นก็ได้ เสียมันเสียเปรียบนะ
ข้างล่างมาแล้ว อ้อโดเคบิด้วยเหี้ยเอ้ย
โอ้ ย
เอ่อตัวแบกกูไปแล้วหนึ่ง
โดกบีดีเอ็มอาร์ โดกบีดีเอ็มอาร์
อืม มีเฮนัทเลยกูบีเข้าจากข้างล่างน่าเข้าข้างหลังกันเยอะแฮกกล้องแล้วนะ
ข้างหลังเหรอ
กล้อง กล้องโดนให้โอ้ยเหี้ย แล้วไอ้เหี้ยมันหือ
ไม่เข้าข้างหลังเนี่ย ข้าง <coughs> หลังไม่มีคนอยู่อ่ะไม่มีคนคุมบันได
แม่ง
ยังไม่มายังไม่มา ไม่มีใครมาตรงบันได
แม่งแฮกกล้องเปียโนไอ้สัตว์
กล้องยิงทิ้งเลยความกล้อง
มาแล้ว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 
กล้องบันไดอ่ะ
เดี๋ยวนะนะ
มันเล่นกล้องนะ
อันแน่ยิงจากใต้ดินไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูกล้องไม่ได้แม่งเฮ้ยเฮียกว่า
โอ้
กูดูกล้องไม่ได้ไอ้เฮีย
โอ้โหแป๊บเดียว
โดนแฮ็ก กล้องมันโดนแฮ็ก
แปลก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 
ดูไม่ได้ โอ้โหแม่งเอ้ย
มันจะเข้าจากข้างหลังมันจะเข้าข้างล่าง
ความใกล้ๆ
เฮ้ยโอ้โหมาแล้ว ข้างหลังเต็มเลยสองสามคนน่ะ
มันดูไม่ได้ กล้องโดนแฮ็กไง
เฮ้ยมันเปิดแล้วเพื่อน โอ้โหกูจบ
ระวังห้องน้ำ
ใกล้ๆสองคนสองคน
เปียโนเปียโน เปียโนเปียโน
on ping on ping
กูจบเปียโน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 จบแล้วจบ
โอเคโอเค
on ping on ping on ping
สองคนสองคน
เข้าแล้ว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 
down two
ในห้องมีคน
on ping on ping on ping
เหี้ยเสียงดัง
ดี
โอ้
Mission failed.
ไอ้เหี้ยโดกิบีไอ้สัตว์ ใช่ไหมน่ะปืนนั่นน่ะปืนใครนะไม่ใช่โดกิบีนี่หว่า
แม่งเอ้ย ไม่รู้ เยอะจัดเลย
เฮ้ย ถือว่าทำได้ดี
เหี้ยแฮก แฮกของไอ้สัตว์
เออ
ตอนตอนจบมาทำได้ดีไอ้ตอนต้นน่ะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เป็นไร ตาหน้ามัน
อืม